สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป พระกิ่งตั๊กแตนครับ กิ่งตั๊กแตนของเขมรครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้ใจญาณในการรับชมและฟังด้วยนะครับ องค์นี้เป็นกิ่งโบราณนะครับ กิ่งตั๊กแตนครับ เขาเรียกพิมพ์กิ่งตั๊กแตนครับ นี่ครับ อุ้มถือดอกบัวครับ ดูพุทธลักษณะครับ ครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ พระนี่เป็นพันกว่าปีนะครับ สมัยขอมก็เรืองเขมรก็เรืองอำนาจนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่เขาเรียกพิมพ์ กิ่งตั๊กแตนพิมพ์บัวตุ่มนะครับ พิมพ์บัวตุ่มครับ ข้างล่างจะมีเลขหนึ่งไทยนะครับ ครับรอแบบโบราณครับรอแบบโบราณครับ สมัยโบราณครับพันกว่าปีครับ หลายสิบชั่วคนครับสิบกว่าชั่วคนครับ อย่างน้อยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ องค์นี้เขาเรียกกิ่งตั๊กแตนครับ เนื้อสำริดครับ ครับ เดิมๆครับ พระองค์นี้ครับ ครับ เดิมๆครับ ไม่มีการถอดพิมพ์นะครับ มันถอดไม่ได้หรอกครับ แค่ตื้นๆไม่ชัดเท่าไหร่ก็ยังทำไม่ได้หรอกครับ ไอ้ก๊อปมันก๊อปไม่ได้ครับ ก๊อปไม่มีเหมือนนะครับ ไม่มีใกล้ด้วยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นกิ่งตั๊กแตนครับเขาเรียกพิมพ์บัวตุ่มนะครับ ข้างล่างเขาจะมีเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งไทยนะครับ เลขหนึ่งไทยม้วนๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับ ผมให้ท่านชมด้านหน้าก่อนและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ถือดอกบัวครับกิ่งตั๊กแตนครับ พันกว่าปีครับ พระนี่เนื้อสำริดเก่าครับ โบราณครับ ครับ สมัยเขมรก็เรืองอำนาจนะครับ ก็สร้างกิ่งตั๊กแตนไว้ครับ ครับ เป็นพระรูปพระพุทธเรานี่ครับ เป็นพระกิ่งตั๊กแตนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆนะครับ องค์นี้เดิมๆครับ เนื้อสำริดครับ ผู้ใดสนใจเข้ามาดูได้นะครับ มีองค์จริงครับ ไม่ได้อุปโลกครับ ไม่ได้ยืมพระใครมาดูมาถ่ายมาทำนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ เป็นพระที่ผมสะสมมาหลายสิบปีแล้วครับ สมัยก่อนผมหนุ่มๆครับ อายุสิบกว่าเนี่ยคุณ คุณพ่อของผมนะครับ เขาได้เก็บเนื้อสำริดดอกทองดอกบวบนะครับ มันมี มันมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจ อันนี้ยุคต้นนะครับ ยุคต้นเขาจะออกสำริดออกดำครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นกิ่งตั๊กแตนบัวตุ่มครับ ข้างล่างจะมีเลขหนึ่งไทยนะครับ ดูครับหน้าตาเขาเหมือนตั๊กแตนครับ เขาจึงเรียกว่ากิ่งตั๊กแตนครับ ของเขมรครับ อายุการหล่อทำมาเนี่ยมันพันกว่าปีแล้วครับ ตามประวัตินะครับ ดูตามหนังสือและประวัติครับ เราก็เกิดไม่ทันครับ เรายังไม่เป็นอะไรอยู่ยังไม่ทราบได้หรอกครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เราเกิดไม่ทันครับ แต่เราต้องค้นหาความรู้ครับ จะสะสมพระพวกนี้จะต้องสะสมมีความรู้ด้วยครับ ฟังเขาเราจำเข้ามาไม่ได้ครับ เข้าทางเขาเลยครับ เรียบร้อยครับ ครับ ครับ ผมจะไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดนะครับ ผมจะพูดสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นครับ แล้วเรียนรู้จากของจริงครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับฐานครับ ดูครับ หล่อง่ายไหมครับ จะทำก็ทำไม่ได้หรอกครับ ความเก่าก็ไม่ได้หรอกครับ ไม่ต้องไปทำพิมพ์หรอกครับ ความเก่าอายุของโลหะครับ นี่เป็นเบ้าประกบนะครับ นี่ครับ เป็นเบ้าประกบนะครับ นี่ครับ รอยเส้นประกบครับ หล่อแบบโบราณเขาจะประกบครับ ประกบครับ ดูครับ รอยประกบครับ ต้องมีนะครับ ไม่มีวางเลยครับ เรียบร้อยครับ มันไม่มีสามารถทำได้หรอกครับ อายุมันก็ทำไม่ได้หรอกครับ เนื้อสำริดนี่ครับ กับดำครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านนี้ครับ นี่ครับ บ้าประกบครับ ท่านเห็นไหมครับ รอยประกบครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูให้ดีๆนะครับ มันมีครับ มีสิ่งที่บังตาอยู่นะครับ จะได้ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ บ้าประกบครับ มาชมด้านหลังครับ นี่ครับ หล่อโบราณครับ ครับ เทคโนโลยีเก่งถอดได้ไหมครับ ถ้าท่านว่าถอดได้ไหมครับ ผมว่ามันไม่ได้หรอกครับ ความคมชัดลึกครับ ความคมชัดลึกก็ถอดไม่ได้ครับ อย่างซิลิโคนกดเข้าไปมันไปไม่ถึงแล้วครับ ครับ มันหนืดครับ ถึงเวลามันแข็งตัวมันก็แข็งครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เขาเรียกกิมตั๊กแตนครับ พิมพ์บัวตุ่มครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ ผมจะถ่ายก้นข้างล่างให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่รอยรอยเทครับ นี่รอยประกบครับ นี่ครับ สองฝั่งครับ เหมือนเหมือนเลขหนึ่งไทยนะครับ นี่ครับ ท่านดูดีๆครับ ผมหมุนให้ดูรอบๆเลยครับ เหมือนเลขหนึ่งไทยครับ เขาเทเทตรงนี้นะครับ เราไม่ทราบว่าเขาทำได้อย่างไร เราไม่ทราบได้นะครับ เป็นเลขหนึ่งไทยครับ แล้วรอยเทเขาต้องยุบครับ ดูครับ รอยยุบต่างๆ ท่านต้องดูด้วยนะครับ ครับ ครับ ชนวนประกบครับ ดูครับ แค่ความลึกความคมชัดมันก็ไม่ได้แล้วครับ ไม่ต้องฟัง story อย่างมากครับ story มันก็ฟังได้ครับ แต่ฟังก็ต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ก่อนจ่ายสตังค์ครับ นี่ครับ เลขหนึ่งไทยครับ นี่ครับ ครับ สวยนะครับ ครับเก่าไหมครับ ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็ใช่นะครับ เก่าอย่างนี้ครับ มาชมด้านหน้าต่อครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ กิ่งตั๊กแตนครับ พิมพ์บัวตุ่มครับ พระพันกว่าปีครับ หลายสิบชั่วคนนะครับ เขาอนุรักษ์ต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ จนตกทอดมาถึงผมนี่ก็ หลายสิบชั่วคนแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พระนี่เป็นพระสมัยโบราณครับ เขาสร้างขึ้นมาครับ สมัยเขมรเขาเรืองอำนาจครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ มันทำไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่ความเก่านะครับ อายุครับ อายุของโลหะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจ และพิจารณาอย่างละเอียดครับ มันไม่สามารถจะทำอะไรได้หรอกครับ ของก๊อปก็ดูรู้ครับ ของเก๊ก็ดูรู้ครับ ก็มีคนพยายามทำอยู่ครับ มันไม่ได้หรอกครับ ทำไม่ได้ครับ ปลายประกบนี่ก็ไม่ได้หรอกครับ นี่ครับ เส้นประกบครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ชมไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่เรายังไม่รู้ยังมีอีกเยอะนะครับ ครับ เขาปิดบังไว้ครับ คนเขารู้เขาปิดบังครับ เขาอุบเอาไว้แหละครับ ครับ คือเอาความจริงมาพูดมันก็ไม่มีของมาให้ท่านบูชาครับ ทุกท่านจะบวกอยากจะได้แล้วอยากจะบูชา มันไม่มีของครับ มันก็พยายามสร้างสตอรี่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ พระอย่างนี้เป็นหน้าสะสมยิ่งนะครับ อายุเขาอายุพันกว่าปีครับ อยู่ในสภาพเดิมๆครับ สวยครับ คมชัดครับ ครับ หมุนให้ดูรอบๆเลยครับ นี่ครับ องค์นี้เขาเรียกกิ่งตั๊กแตนครับ ถือดอกบัวครับ นะครับ ครับ คิดว่าเก็บไว้ก็เป็นโชคลาภนะครับ ครับ บุญบารมีถึงมันก็ถึงจะมีเป็นเจ้าของได้ครับ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดครับ พระท่านเลือกเจ้าของนะครับ พระท่านเลือกเจ้าของ พระทุกองค์ก็มีเจ้าของครับ ครับ เก๊ก็มีเจ้าของครับ แท้ก็มีเจ้าของครับ มันอยู่ที่บุญและวาสนาครับ ฟังชมนะครับ ฟังอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจ ผมไม่ได้ไปดูถูกใครนะครับ ไม่ไปต่อว่าใครนะครับ ผมพูดโดยรวมนะครับ ว่าสิ่งที่เป็นสัจธรรมคือเป็นอย่างนี้ครับ พูดไปอย่างชัดๆครับ ให้เรียนรู้อย่างชัดๆครับ เขาเรียกจริงตั๊กแตนพิมพ์บัวตุ่มครับ พระโบราณนะครับ หาชมได้ยากนะครับ สวยๆอย่างนี้ครับ เดิมๆอย่างนี้ครับ ไม่ได้ขี้คุยนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ครับ พูดจากใจจากความเป็นจริงเท่านั้นครับถ้าใครมีก็เอามาลงนะครับอวดอ้างกันได้ครับโชว์กันได้ครับ ว่าสิ่งที่ท่านมีมันสวยจริง ก็เป็นที่ยอมรับได้นะครับ ความจริงเป็นสัจธรรมครับ ความมุสามันก็มุสาครับ ก็ผิดศีลอยู่ในข้อห้าหนึ่งในห้านะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเราจะไม่มุสาครับ เราพูดแต่สิ่งที่เป็นความจริงและสิ่งที่เรารู้เท่านั้น บางสิ่งบางอย่างผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณโอกาสนี้นะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ผิดเจตนาโดยตรงนี้จะไม่มีการสร้างสตอรี่ในทางที่ผิดครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับดูรอบๆรอบด้านครับนี่ครับความเก่าครับอย่างนี้ของใครก็สะสมได้นะครับ มีสตางค์จะมีได้ไหมล่ะครับบางคนมีสตางค์ก็ยังโดนเขาหลอกนะครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สัจธรรมเท่านั้นนะครับความจริงเท่านั้นครับ ที่จะยืนหยัดอยู่คู่กับพวกเราครับ ครับ อยู่กับพวกเราครับความจริงครับนี่ครับดูครับชมครับ กิ่งตั๊กแตนครับ มันมีพุทธลักษณะคล้ายๆคลึงกันอย่างนี้ครับมีองค์หนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาลงครับ ครับ สวยครับ ผมเก็บไว้สององค์ครับกิ่งตั๊กแตนครับ ครับ สวยครับถ้าไม่สวยผมไม่เก็บครับผมจะชอบของสวยครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับองค์จริงมีอยู่ครับไม่ได้ไปยืมใครมานะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับกิ่งตั๊กแตนครับพิมพ์บัวตุ่มครับจำให้แม่นๆนะครับ พระพันกว่าปีครับ เขาเก็บรักษาได้ขนาดนี้เนี่ยมันหลายสิบชั่วคนนะครับ ครับดูและฟังอย่างเข้าใจชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับด้านล่างนี่ครับอย่าลืมนะครับ เป็นเลขหนึ่งไทยต้องมีทุกองค์นะครับถ้าเป็นของวัตถุโบราณจริงๆครับ ของยุคต้นๆนะครับ นี่ครับ ครับเลขหนึ่งไทยครับ จะเป็นตัวยันของ สมัยเขมรเขา เรืองอำนาจหรือไม่เราไม่ทราบได้นะครับแต่เราก็พูดตามพุทธลักษณะขององค์พระเท่านั้นครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับคือกิ่งตั๊กแตนพิมพ์บัวตุ่มครับ นี่ครับถือดอกบัวครับ ฟังอย่างใจชมอย่างเข้าใจครับ ครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณาด้วยนะครับไม่ต้องเชื่อผมอย่างเดียวก็ได้ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับสวยไหมครับ ใช่ไหมครับคมไหมครับชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ